สวัสดีครับวันนี้เรามาเรียนวลีในภาษาอังกฤษที่ใช้บ่อยกันโอเคพร้อมแล้วไปเรียนรู้เอยกันเลยนะครับ I think so I think so ก็แปลว่าฉันก็คิดอย่างนั้นแหละก็แบบว่าเห็นด้วยนะครับถ้าเขาแสดงความคิดเห็นอะไรมาแล้วเราเห็นด้วยเราก็จะพูดว่า I think so I think so ก็แปลว่าฉันก็คิดแบบนั้นแหละฉันก็คิดอย่างนั้นแหละก็คือฉันเห็นด้วยนั่นเองฉันคิดแบบที่เขาพูดมาหรือคิดแบบที่เขาทําหรืออะไรสักอย่างก็แล้วแต่ I think so ก็แปลว่าฉันเห็นด้วยกับเขานั่นเองฉันก็คิดแบบนั้นแหละเขาพูดอะไรมาสักอย่างเราอยากจะพูดว่า I think so ก็แปลว่าฉันคิดแบบนั้นแหละฉันก็เห็นด้วยกับคุณนั่นเองโอเคต่อไปนะครับ I don't think so ก็แปลว่าฉันไม่คิดแบบนั้นฉันไม่คิดอย่างนั้นก็คือไม่เห็นด้วยกับเขานั่นเองเขาพูดอะไรมาสักอย่างเราไม่เห็นด้วยเราอแบบว่าไม่คิดแบบนั้นอะไม่เห็นด้วยไม่เชื่ออะไรประมาณนั้นก็จะพูด I don't think so I don't think so ก็แปลว่าฉันไม่ได้คิดอย่างนั้นฉันไม่ได้คิดแบบนั้นฉันไม่เห็นด้วยประมาณนั้นเนาะ I don't think so I don't think so ก็แปลว่าฉันไม่คิดแบบนั้นนะฉันไม่คิดอย่างนั้นอะไรอะไรประมาณนั้นเนาะ I don't think so I don't think so ฉันไม่คิดแบบนั้นก็คือฉันไม่เห็นด้วยกับสิ่งที่เขาพูดมานั่นเองโอเคต่อไปนะครับ What do you think What do you think ก็แปลว่า คุณคิดว่ายังไงอันนี้จะเป็นการถามความคิดเห็นเขาเนาะเราอยากจะรู้ว่าเ,ออเขาคิดยังไงก็จะพูดว่า What do you think What do you think What do you think ก็แปลว่าคุณคิดว่ายังไงนั่นเอง What do you think คุณคิดว่ายังไงอันนี้เป็นการถามเอาความคิดเห็นเขาเนาะถามไอเดียเขาว่าเขาคิดว่ายังไงก็จะถามว่า What do you think What do you think นั่นเองโอเคต่อไปนะครับ I'm a not sure I'm not sure I'm not sure ก็แปลว่าฉันไม่แน่ใจ not ก็แปลว่าไม่เนาะ come sure ก็แปลว่าแน่ใจถ้ามารวมกัน not sure ก็แปลว่าไม่แน่ใจ I am ก็แปลว่าฉัน I'm not sure ก็แปลว่าฉันไม่แน่ใจนั่นเอง อันนี้จะตอบใครสักคนหรือจะบอกใครสักคนว่าฉันไม่แน่ใจก็จะพูดว่า I'm not sure I'm not, sure not, sure. not sure ฉันไม่แน่ใจนั่นเอง I'm not sure ฉันไม่แน่ใจ I'm not sure ฉันไม่แน่ใจนั่นเองโอเคต่อไปนะครับ maybe maybe ก็แปลว่าอาจจะอันนี้ก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ที่เราอยากจะพูดเนาะถ้ามีใครถามเรามาว่า Will you go to visit สถานที่ไรก็แล้วแต่ว่าพรุ่งนี้คุณจะไปเที่ยวที่นี่ที่นี่ไหมหรือว่าใจเราไม่แน่ใจอาจจะประมาณ50%เราก็จะพูดว่า maybe หรือจะไปหรือไม่ไปไม่แน่ใจเนอะก็จะพูดว่า maybe maybe ก็แปลว่าอาจจะอาจจะหรือว่าอาจจะไม่ไปก็ได้หรือาอาจจะทำหรือไม่ทำก็ได้ประมาณ50.50 50, ประมาณนั้นเนาะก็จะพูดว่า maybe Maybe ก็แปลว่าอาจจะนั่นเองก็คือก็คือยังไม่แน่ใจนั่นแหละ Maybe Maybe ก็แปลว่าอาจจะแค่นั้นเองเ,องเนาะโอเคต่อไปนะครับ Of course Of course Of course ก็แปลว่าแน่นอน Of course ก็แปลว่าแน่นอนเมื่อกี้คำว่า Maybe เป็นแค่อาจจะยังไม่แน่ใจยังไม่แน่นอนแต่คำว่า Of course ก็แปลว่าแน่นอนเนาะ มีใครพูดอะไรกับเรามาสักอย่างแล้วเราอยากจะว่าแน่นอนสิก็คือรับปากเขาแน่นอนแบบนี้ก็คือรับปากเขาแน่นอนแบบนี้ก็จะพูดว่า of course of course ก็แปลว่าแน่นอน of course ก็แปลว่าแน่นอนนั่นเอง of course แน่นอน of course แน่นอนนั่นเองเนาะโอเคอันนี้ก็สามารถพูดตามแล้วก็นำไปใช้ได้เลยนะครับ